พี่เวสลีย์ออดวูวยวยวยอายะทวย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 กว่าผมจะได้เจอแฟนเดอะซีรีส์ ผมชื่อวูวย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 โอ้ยชื่อยาวชิบหาย ผมเข้าเมืองมาเพื่อที่จะได้เป็นตำรวจ และตอนนี้พวกเขาได้รับผมเป็นตำรวจเรียบร้อยแล้ว และวันนี้ผมกำลังจะออกไปทำคดีแรก คุณว่ามันสุดยอดใช่ไหมล่ะ คือลือน่ะ เบิ่มๆเลยน่ะ
โอซาด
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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอซาด
พวกเขาต้อนรับผมอย่างอบอุ่นที่สอนอแห่งนี้ และเขาชวนผมไปขับฮาร์เลย์
ไม่จับผู้ร้าย
แต่เสียดายอย่างหนึ่งที่ผมไม่อยากไป
เออคิดดูก่อนนะ
เราเป็นตำรวจเราก็ต้องอยู่
เราไม่มีสิทธิ์พูดผบแล้วพาเราทำอะไรเราก็ต้องทำนะ
โอ้แรงใต้เลยเนี่ย
โอ้ไปใต้แล้ว
แรงใต้นี่คนใต้นะ
อยากจับคนร้ายอ่ะและนี่คือสิ่งที่ผมอยากทำ
ผู้ร้ายผู้ร้ายยังไม่มีเลยป่านเนี้ย
แล้วเวลาจับไปจับไงวะ จับแบบว่าจับล็อกกุญแจมืออ่ะ
ยิง taser ใส่เขาก่อนแล้วเราค่อย shift G
นี่เป็นวิธีจับที่ยอดเยี่ยมกระเทียมทอดที่สุดเลยล่ะสุโกย
อะไรนะชูควย
สุโกย ไปลาดตระเวนกันไหมฮะเผื่อเจอใครต่อยกันก็ได้เข้าไป
Excel มาต่อยกันสองรอบพาพี่ไปดูหน่อยมาต่อยกันติดกันสองรอบไปดูกันหน่อย
ไปครับ เกิดอะไรขึ้นตรงเรเบลวะ ให้ตายสิ อะไรกันแล้วนั่นน่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ที่แรกผมก็คิดว่ามันมีอะไร แต่ดูดีๆแล้วมันแค่เด็กต่อยกันเฉยๆไม่มีอะไรหรอกแต่จริงๆเนี่ย สิ่งที่ดีกว่านั้นเนี่ยก็คือ
สวัสดีครับทีเซล
ชื่อควินเซลค่ะ
ควีนเซลสวยยังไงครับ
เต็มปากเต็มค
เลยเหรอ
คุณจีเซลครับ
ำตอสสลิปปี้ไปแล้ว
จีเซลครับผม
ชื่อควินเซลค่ะ
ควีนเซลขอโทษนะครับ ชอบกินเอ่อลูกชิ้นปิ้งไหมครับ
ลูกชิ้นปิ้งเหรอคะ
ใช่ครับ
ก็ชอบอยู่นะคะ
ชอบกินลูกชิ้นปิ้งแบบว่าแบบทอดหรือว่าแบบปิ้งครับ
แบบปิ้งค่ะ
แบบปิ้งเหรอครับ สนใจไปปิ้งกับผมไหมครับ ไปกินลูกชิ้นปิ้งกับผมไหมครับ น้องสาว
ขับกลับสอนอเลยครับคุณหนูไปฝึกไป
เอากลับแล้วเหรอฮะโถ่เอ้ย
โชคดีนะคะ
เรา
พาไปเข้าจุดมาเอ่อมันเป็นจุดผิดกฎหมายอะครับ
อ๋อ
พวกเก็บยาพวกอะไรเงี้ย
เหมือนแบบว่าตั้งด่านเนี่ยเหรอคล้าย
ไม่ได้ตั้งด่านเข้าไปเช็คครับ ถ้ามีคนก็จับ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวย้ายจุด พวกกัญชา พวกโคเคนอะไรเงี้ย
อืมนิ่งสนิท
เห็นไหมเห็นไหม
เรื่องพูดในเกมของเขานะ
ต้นอะไรอะ
ลงมือกันเลยไหมครับ
หนึ่ง
ลองดูได้
พี่วินเขาประชุมหน่วยงานอยู่นี่หว่า
ตำรวจตำรวจ เบาเบาเบาได้เบา
โอ้
วันนี้โจรไปไหนหมดเนี่ยถามจริง
ตอนเนี้ยเมืองเรามันไม่มีโจรเลยไม่มีใครทำผิดกฎหมายผมก็เลยคิดกับจ่าว่าเราจะไปจับไฟแดงกันดีกว่า ขับรถแข็งมาครับ
ผมเหรอ
ครับ
ไม่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวตอนไล่ไฟแดงโอซาร์ขับก็ได้นะ ทุบกระจกรถผมทำไมเนี่ย เดี๋ยวผมบอกบอกให้ก็ได้ว่าใครผ่าไฟแดงนะ
เขาตรงนี้เยอะเหรอฮะเขาจะขับเร็ว
ใช่มันเร็วครับเพราะเขาต้องไปอู่กัน
จริงๆจ่าจะคิดถูกก็ได้นะแต่เหตุการณ์ต่อไปนี้เนี่ยผมบอกเลย
บางทีออกจากอู่มาเขาก็ไปเลยครับเนี่ยอู่อยู่ทางขวานะครับ
แม่งโคตรน่าเบื่อเลยว่ะ อ๋อปิดไฟกัน
วันนี้มันเหงาจริงนะเนี่ย
ครับ ผมก็คิดว่ามันเหงาเหมือนกันจนกระทั่งผมเจอสิ่งนี้ มาแล้ว เอว ฝ่าไฟแดง
ผ่าไฟแดง
ฝ่าไฟแดงจอดครับโอ้ย
หมอหรือเปล่า
ไม่รู้ ฝ่าไฟแดงกูไปก่อนแล้ว
หมอ ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่บอใช่ไหมเนี่ย
ไม่ครับคุณตำรวจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฝ่าไฟแดงนะครับรู้ไหมครับเนี่ย
จัดการเลยโอ
ครับผม
ใช่ครับคุณตำรวจรถมันจะพังครับ
ซาร์
อ๋อแต่ก็ผ่าไฟแดงนะครับผมขออนุญาตปฏิบัติทำหน้าที่นะครับ
ผมเพิ่งโดนมาเมื่อกี้เอง ห้าร้อย
อีกรอบอีกสักรอบหนึ่งก็ก็ดีนะครับ โอเคไปเลยครับ <laughs> กูได้แล้ว
ผมเลยอย่างชอบเลย
เรียกว่ากุ้มกลิ่ม
จะอยู่ที่จนกว่าจะรวยครับ
สิบนาทีผ่านไปผมว่านะถ้าไปดักตรงกาลาดน่าจะ work กว่า
อ๋อแยกนี้เลยใช่ไหม
ใช่เขาเรียกว่าระยะทำการ นี่แหละ
ตรงนี้เลย
ใช่คนที่มาข้างหลังเขาไม่เห็นไงแต่เราอะเห็น <laughs> สมองผมนี่มันโคตรอาชญากรเลยให้ตายซิ
ผมเลยอย่างชอบเลย
<laughs> แต่ทำยังไงยังไงก็ไม่มีใครผ่าไฟแดงเลยโคตรเซ็งเลยศาสตร์
เหงาจริงๆนะนะ
และในทันใดนั่นเองเสียงโทรศัพท์ของผมก็ได้ดังขึ้น
เอาอีกแล้วเฮ้ยขายยาครับขายยาขายยาไปครับผมมากันแล้วตาม
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
จี พี เอส ไปเลยครับ
ตาม จี พี เอส เลยนะ
ใช่ใช่ใช่เลยไปไหนแล้วนะ
เอ้ย ยังไม่ต้องเปิดใช่ไหม
โอ้
โอ้ย เป็นไรไหมครับเนี่ย
รับแจ้งนะครับว่ามีการขายยาแล้วนะ
ไปครับไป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 
โอเค
ครับ
ไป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 
ครับกำลังไปครับ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงนั่นข้างหลังน่ะข้างหลังน่ะข้างหลัง ข้างหลังน่ะ
อ๋อ
ไปเลยไปเลยไปเลย เอ้ยหยุด
จอดครับ
จอดไว้ จอดครับจอด
จอดครับ
จอดครับจอดจอด จอดจอดจอดไว้จอดครับ จอด เอ้ยมันมาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วลงเลยลงเลยลงเลย อ้าวเขาไปไหนแล้ว
วิ่งอยู่โน่น
ไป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 ตาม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  รา โอ้โหโคตรเร็วเลย
รถไม่มีใครมีรถเลยเหรอ
พี่พี่วิ่งดักเว้ยวิ่งดักเว้ย สวัสดีครับ ไปด้วยครับ
สวัสดีคุณตำรวจ
สวัสดีครับ
มาซ้อมผมทำไมเนี่ยคุณตำรวจ
ข้างหลังกับหลังหันครับกับหลังหัน
เฮ้ยคุณตำรวจมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
จับยาครับผม
ขอให้ตายเถอะ
อ่าคนเยอะครับ
ไหนขวาไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
อ่าอยู่ไหนครับอ๋อเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา
ขวาครับ
เลี้ยวซ้ายครับ
ซ้ายครับ
ซ้ายครับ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 ข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ข้างหน้าเหรอครับ
ใช่ครับอ่าตรงนี้แหละครับ
ไปเจอแล้ว เจอขโมยรถตำรวจ
ใช่ครับ อย่างที่พวกคุณเห็นนั่นแหละ มันชิงรถตำรวจ และมันก็หนีไปได้ครับผม แต่ตดยังไม่ทันหายเหม็น โทรศัพท์ของผมมันก็ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เอ้ยเกิดเหตุอีกแล้ว ไปแล้วเพื่อน
ได้เลย
ตรงไปตรงไปเลย
พี่แม็กใครอ่ะ
เฮ้ย
พี่แม็ก
ไม่ใช่เว้ย
เอาน้องไปไหนอ่ะ
มันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในหรือเปล่านั่นอ่ะผมเห็นในหญ้า
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เออข้างในในพุ่มอ่ะ อันแน่นั่นไงข้างในนั่นไงนั่นไงตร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 งมันขับ chopper ตรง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 มันขับ chopper
เห็นแล้ว
เจอใช่ไหม
ไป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 
เจอเจอเจอ
มันขับ chopper มันขับ chopper นั่นไงตรงตรงเลี้ยวเลี้ยวซ้ายมาแล้ว แยกได้เลี้ยวซ้าย น่าจะเลี้ยวไหนวะอ่า ไม่เห็นแล้ววะ เลี้ยวเลี้ยวขวาแล้วกันนะ เร็วเหลือเกิน
ต้องเติมน้ำมันก่อนแล้วแหละเดี๋ยวหมดอีก
เป็นไงล่ะลางสังหรณ์ของตำรวจรู้
เจอไหมยังเจออยู่ไหม
มันขับหนีไปแล้วฮะ
ไปแล้ว
ไปแล้วฮะ
กระเป๋าอะไรฮะ
ระหว่างที่ผมกำลังรับคดีคนฝ่าไฟแดงอยู่นั้น ก็มีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ
แยกโซนครับแยกโซน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น
รับทราบค่ะ
เอ้ยคันนั้นหรือเปล่า
สีเขียวปะ
ไม่ใช่สีน้ำตาล chopper สีน้ำตาล
ผมไม่รู้ว่าทำไมผมตื่นเต้นขนาดนี้ และก็ไม่รู้อีกว่าทำไมจ่าถึงขับรถเร็วขนาดนี้ด้วย แต่ที่รู้ก็คือไอ้รถเวนนี่มันไม่ควรจะอยู่ที่นี่
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะ
เชื่อผมเถอะ การตกรถเพราะไม่คาดเข็มขัด แล้วก็โดนรถเหยียบอีกรอบหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนักหรอก
ไม่รัดเข็มขัดเหรอ
ใช่ครับ
คุณโอซาร์คุณอยู่ไหนเนี่ย อ่าคุณโอซาร์
ง่า
และอย่างที่บอกครับ ชีวิตมันไม่เคยง่ายเลย มันมีอุปสรรคเสมอ ผมคือชายที่เชื่อในความฝันและมิตรภาพ และผมชื่ออูเวยเวยเวยอายะทเวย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 อูวีวูวีมโอซาส และผมกำลังจะไป หาหมอครับ
คุณตำรวจไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
ต้องถามจริงๆเลยครับ